ก็สวัสดีครับเดี๋ยววันนี้เราจะพาไปนี่ฮะ จุดเช็คอินอยุธยานะครับเพิ่งเปิดใหม่นะครับชื่อว่าอะไรนะ
บ้านฉัน
บ้านฉันอยุธยาต้องมานะครับใครที่ชอบแบบคาเฟ่ร้านกาแฟเนี่ยแนะนำเลยฮะเดี๋ยวเข้าไปดูบรรยากาศข้างในตอนนี้ก็นี่ฮะชาวแก๊งผมเองนะครับก็ มากันประมาณ 6-7 คันนะฮะไปเดี๋ยวพาเข้าไปดูว่ามีอะไรเด็ดมีอะไรดีนะฮะที่นี่
ก็จุดเด่นของที่นี่นะครับก็จะเป็นสไตล์ธรรมชาตินะครับร่มรื่นนะครับเขียวขจีนะครับเต็มไปด้วยต้นไม้และร่มไม้นะฮะให้ความแบบผ่อนคลายและรู้สึกเย็นไปในตัวนะครับ ส่วนตัวคาเฟ่เองนะครับจะตกแต่งในแนวเกสต์เฮาส์นะครับให้ความโปร่งโล่งสบายนะครับมองเห็นวิวนะครับ180 องศาเลยนะฮะ สำหรับผมนะครับถือว่าเป็นจุดพักรถนะครับแวะเติมพลังนะครับดื่มน้ำดื่มกาแฟนะครับเพื่อทำให้ พร้อมที่จะเดินทางต่อไปนะครับ
ก็อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศรอบๆนะครับสำหรับลานจอดรถก็ถือว่า มีมากพอเหมือนกันฮะนี่ฮะ มอไซค์ก็จะจอดทางด้านนี้นะครับน่าจะเป็นบ้านเจ้าของหรือเปล่าเนี่ยผมไม่แน่ใจนะฮะก็เดี๋ยวเราพากันเข้าไปเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นจุดที่เราเห็นบ่อยนะฮะก็คือถ้าใคร เป็นแฟนเพจของร้านนี้นะฮะหรือว่าดูตามรีวิวก็จะเห็นว่าเนี่ยบันไดเนี้ยมีคนขึ้นไปถ่ายรูปเยอะมากนะฮะเดี๋ยวผมลองพาขึ้นไปข้างบนนะครับว่าความรู้สึกจะเป็นยังไงฮะ สูงไหมฮะ
รูปให้หน่อยพี่ทั้งตัวเลย
สูงไหมสูงไหม เสียวไหม
ไม่ผม ขึ้นนั่งร้าน4 ชั้นอ่ะอันนี้เด็กๆเลย
ก็ตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้าประตูทางเข้าแล้วฮะเดี๋ยวเราเข้าไปดูฮะว่าข้างในมีอะไรเด็ดๆนะฮะมีกาแฟอร่อยไหมเดี๋ยวเข้าไปชมกันครับเข้าไปดูข้างในนะ ฟ้า บรรยากาศด้านในก็จะออกแนวธรรมชาตินะฮะนี่ฮะมีต้นไม้แต่ว่าเป็นต้นไม้พลาสติกนะครับ แต่โดยรวมๆนะผมว่ามันก็สวยงามมากเลยฮะด้วย ไอ้นี่ยังมีไหม เอาหนึ่งอันครับ ครับผม นี่ โอ้โหเล่นข้าวก่อนเลยเหรอฮะ
หิวไม่หิวเนี่ย
เลิกงานมาไม่กินอะไรเลยเนี่ย
เดี๋ยวมาดูอันนี้เมนูอะไรเนี่ย
ข้าวผัดกุ้งบ้านฉัน
โอ้โหน่ากินมากนะฮะ สั่งอะไรไปครับเนี่ย
ชาเย็นครับ
แต่ว่า
ที่แรกจะสั่งนมชมพูไม่มี
อุตส่าห์ชงให้หวานๆสั่งอะไรไปนะครับ
ชาเย็นครับ
แต่ไม่เย็นชาโธ่
ไม่มีนมชมพู เอาใหม่
<laughs> พอแล้ว นี่สาวรสมะม่วงนะครับ
มะม่วงเหรอใช่ไหม
มะม่วงกับสาวรสครับ
อ๋อรวมกัน
เดี๋ยวเราไปลองชิมกันฮะเป็นไงบ้างรสชาติกาแฟ
อร่อยครับ
<laughs> แล้ว ได้ข่าวว่าจะทำท่อยกไม่ใช่ไง
ไม่เลย
ทำไมไม่ทำ
แม่ด่าเลย
โห
แม่บอกให้รอรถให้รถมันเก่าก่อน
อ๋อ ก็บรรยากาศก็ถือว่าโอเคเลยนะครับแล้วก็อยู่กลางเขาเรียกนะกลางทุ่งนานะครับของเมืองภาชีนะครับการมาก็ไม่ยากครับก็คือถ้าเพื่อนๆ ต้องการสมมติว่ามาจากกรุงเทพนะครับจะไปเที่ยวนครนายกไปเที่ยวสระบุรีอย่างเงี้ยก็สามารถที่จะเลี้ยวซ้ายนะครับมาที่ ตัวอำเภอภาชีนะครับของอยุธยานะฮะเสร็จแล้วก็เพื่อนๆก็ search เลยนะครับคำว่าอะไรนะอยุธยาบ้านฉันนะครับมันก็จะมาที่นี่ฮะก็ถือว่าเป็นจุดพักรถที่ใช้ได้เลยฮะ ไปเดี๋ยวเราไปทานกาแฟต่อนะฮะ